วิธีดูแลบักม่วงเขียวใหญ่จ้า ใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 แล้วจ้า แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกขี้งัวขี้ควายจ้า เขาจะออกยอดหนึ่ง ยอดหนึ่งแตกอยู่สามง่าสามกิ่งจ้า เนี่ย โอ้ย สุดยอดเลย เดือนมกราจ้า เขาออกดอกเนี่ย เนี่ย โอ้ย ยอดหนึ่งจะออกสามกิ่ง สี่กิ่ง ห้ากิ่งก็มีจ้า นะ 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 ปุ๋ยสูตร 15 15 เด้อจ้า เนี่ย เนี่ย ออกคักออกแน่จ้า เนี่ย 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 โอ้ย ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายจ้า แล้วก็ปุ๋ยสูตร 15 15 แล้วก็รดน้ำประจำจ้า เนี่ย เขาจะออกดอกเดือนมกราจ้า เขียวใหญ่ ต้นน้อยๆ สุดยอดเลยจ้า